สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมวิธีการห่อข้าวต้มหาง เทศกาลวันออกพรรษากันนะคะ อันนี้คือเตี๋ยวนะคะ เตี๋ยวนี้ทำมาจากไม้ไผ่ลำลอกนะคะ ใช้สำหรับมัดข้าวต้มค่ะ ส่วนใบตองที่ใช้ห่อวันนี้เราจะใช้เป็นใบตองใบกระเพาะนะคะ เพราะว่าเวลาเราห่อเสร็จแล้วเขาก็จะมีหางยาวๆออกมา จึงเรียกว่าข้าวต้มหาง สำหรับการห่อวันนี้นะคะ เราจะใช้เชือกมัดแค่สองเปลาะพอนะคะ เพื่อความสวยงาม ถ้าเรามัดสามเปลาะมันก็จะดูข้อสั้นจนเกินไป มองดูแล้วไม่สวยนะคะ
แอนหลังโชว์หน่อย เออ สวย อืม สวย
ส่วนข้าวเหนียวนะคะ วันนี้เราจะใช้แบบนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็มาผัด ทีหลังนะคะ หรือว่าเรียกว่าการมูนนะคะ อัตราส่วนในการทำข้าวเหนียวมูนวันนี้นะคะ เราใช้ข้าวเหนียวดิบ ห้า กิโลกรัม น้ำกะทิ สาม กิโลกรัม น้ำตาลทราย สอง กิโลกรัมนะคะ เกลือป่น เจ็ด ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ส่วนถั่วดำใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ มาดูวิธีการห่ออีกรอบนึงนะคะ
ข้าวต้มหาง
เมื่อเราทำการห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกร ตัดเชือกเตี่ยวที่ยาวแหลมๆออกมาให้เรียบร้อย แล้วก็ไปใส่ลังถึงนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ